พราหมณวรรคที่ยี่สิบหก ว่าด้วย คุณธรรมของผู้เป็นพราหมณ์ พราหมณ์ ท่านจงพยายามตัดกระแสตัณหา จงบรรเทากามทั้งหลายเสีย ท่านรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารทั้งหลายแล้วจะเป็นผู้รู้พระนิพพาน อันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้แล้วนะพราหมณ์ เมื่อใด พราหมณ์เป็นผู้ถึงฝั่งในธรรมทั้งสองประการ เมื่อนั้นกิเลสเครื่องประกอบทั้งปวงของพราหมณ์ผู้รู้แจ้ง ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ฝั่งนี้ก็ดี ฝั่งโน้นก็ดี ฝั่งนี้และฝั่งโน้นทั้งสองก็ดี ไม่มีแก่ผู้ใด เราเรียกผู้นั้น ซึ่งมีความกระวนกระวายสิ้นไปแล้ว ปลอดจากกิเลสแล้วว่า เป็นพราหมณ์ เราเรียกบุคคลผู้เพ่งฌาน ปราศจากธุลีอยู่แต่ผู้เดียว ทำกิจเสร็จแล้วหาอาสวะมิได้ บรรลุประโยชน์อันสูงสุดแล้วนั้นว่า เป็นพราหมณ์ ดวงอาทิตย์ส่องสว่างเฉพาะกลางวัน ดวงจันทร์ส่องสว่างเฉพาะกลางคืน กษัตริย์ทรงเครื่องรบแล้วย่อมสง่า พราหมณ์เมื่อเพ่งฌานจึงรุ่งเรือง ส่วนพระพุทธเจ้ารุ่งเรืองด้วยพระเดชตลอดกลางวันและกลางคืน บุคคลผู้มีบาปอันลอยแล้วแล เราเรียกว่า พราหมณ์ บุคคลที่เราเรียกว่าสมณะ เพราะประพฤติเรียบร้อย เพราะเหตุนั้น บุคคลผู้ขับไล่มลทินของตน เราเรียกว่า บรรพชิต พราหมณ์ไม่ควรทำร้ายพราหมณ์ พราหมณ์ไม่ควรแก้แค้นเขา พราหมณ์ผู้ทำร้ายพราหมณ์ ก็น่าติเตียนอยู่แล้ว พราหมณ์ใดแก้แค้นเขา น่าติเตียนพราหมณ์นั้นกว่าผู้ทำร้ายก่อนเสียอีก การที่พราหมณ์หักห้ามใจ จากอารมณ์อันเป็นที่รัก เป็นความประเสริฐหาน้อยไม่ ใจที่คิดเบียดเบียน ย่อมหันกลับได้จากวัตถุใดๆความทุกข์ย่อมสงบระงับจากวัตถุนั้นๆ ผู้ใดไม่มีความชั่วทางกาย วาจา และใจ สำรวมได้ครบทั้งสามทวาร เราเรียกบุคคลนั้นว่า เป็นพราหมณ์ บุคคลพึงรู้แจ้งธรรม อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงแล้วจากอาจารย์ใด พึงนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพ เหมือนพราหมณ์นอบน้อมการบูชาไฟ ฉะนั้น บุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์ ด้วยการกล้าวชฎา ด้วยโคตร ด้วยชาติ หามิได้ สัจจะและธรรมะมีอยู่ในผู้ใด ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้สะอาดด้วย ผู้นั้นชื่อว่าเป็นพราหมณ์ด้วย ดูก่อนผู้มีปัญญาสาม ประโยชน์อะไรด้วยการม้วนผมของท่าน ประโยชน์อะไรด้วยผ้าหนังเสือของท่าน ภายในของท่านรกรุงรัง ท่านขัดสีแต่ภายนอก เราเรียกผู้ทรงผ้าบังสุกุล สู้ผอมสะพรั่งด้วยเอ็น เพ่งฌานอยู่ผู้เดียวในป่านั้นว่า เป็นพราหมณ์ เราไม่เรียกผู้ถือกำเนิด เกิดแต่ครรภ์มารดาว่าเป็นพราหมณ์ หากเขายังมีกิเลสเครื่องกังวลอยู่ เขาเป็นเพียงโพวาที คือเป็นพราหมณ์แต่ชื่อเท่านั้น เราเรียกผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ผู้ไม่ถือมั่นนั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดแล ตัดสังโยชน์ทั้งปวงได้ ไม่สะดุ้ง ก้าวล่วงกิเลสเครื่องข้องได้ หลุดพ้นแล้ว เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ เราเรียกบุคคลผู้ตัดชนะ เชือกหนัง และเงื่อนพร้อมทั้งสาย ผู้ถอนลิ่มสลักขึ้นได้ ผู้รู้แจ้งว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดไม่ประทุษร้าย อดกลั้นคำด่าว่าการทุบตี และการจองจำได้ มีขันติเป็นกำลัง มีขันติเป็นหมู่พล เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ เราเรียกผู้ไม่โกรธ มีวัด มีศีล ไม่มีตัณหาเครื่องฟูขึ้น ฝึกตนแล้ว มีสรีระเป็นร่างกายสุดท้ายนั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดไม่ติดอยู่ในกามทั้งหลาย เหมือนน้ำไม่ติดอยู่บนใบบัว เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาด ไม่ติดอยู่บนปลายเหล็กแหลม เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดรู้ชัดความสิ้นทุกข์ของตนในโลกนี้ ปลงภาระได้แล้ว ผู้หลุดพ้นแล้ว เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ เราเรียกผู้มีปัญญาลึกซึ้ง เป็นปราชญ์ ฉลาดในทางและมิใช่ทาง บรรลุประโยชน์อันสูงสุดนั้นว่า เป็นพราหมณ์ เราเรียกบุคคล ผู้ไม่เกี่ยวข้อง กับคนสองจำพวก คือคฤหัสถ์และบรรพชิต ผู้ไม่มีอะไรเที่ยวไป ผู้ปรารถนาน้อยนั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดละวางอาชญาในสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าเป็นสัตว์ยังสะดุ้งและเป็นสัตว์มั่นคง ไม่ฆ่าเอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ เราเรียกบุคคล ผู้ไม่เคียดแค้นในบุคคลผู้เคียดแค้น ผู้สงบในบุคคลผู้มีอาชญาในตน ผู้ไม่ถือมั่นในบุคคลผู้ถือมั่นนั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดทำราคะ โทสะ มานะ และมักขะให้ตกไป เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาด ตกไปจากปลายเหล็กแหลม เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดกล่าวถ้อยคำอันไม่ระคายหู สื่อความกันได้ เป็นคำจริง ไม่ทำใครๆให้ขัดใจ เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดในโลกนี้ไม่ถือเอาสิ่งของอันเขาไม่ให้ ไม่ว่ายาวหรือสั้น น้อยหรือใหญ่ งามหรือไม่งาม เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดไม่มีความหวังในโลกนี้ และโลกหน้า ปราศจากความหวัง ไม่ประกอบด้วยกิเลส เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดไม่มีความอาลัย หมดความสงสัยเพราะรู้ทั่ว ยังลงสู่อมตะ บรรลุแล้ว เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดในโลกนี้ ละบุญและบาปทั้งสอง และกิเลสเครื่องข้องเสียได้ ไม่มีความโศกปราศจากกิเลสดุจธุลีเป็นผู้บริสุทธิ์ เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ เราเรียกผู้บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ขุ่นมัว เหมือนดวงจันทร์ที่ปราศจากมลทิน มีความเพลิดเพลินในภพสิ้นแล้วนั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดก้าวล่วงทางลำบาก ทางลม สงสาร และโมหะนี้ได้ ข้ามโอคะ ถึงฝั่งแล้ว เพ่งฌาน ไม่หวั่นไหว ไม่มีความสงสัย ไม่ถือมั่น ดับแล้ว เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดในโลกนี้ละกามทั้งหลายได้แล้ว ออกบวช ไม่มีเย่าเรือนเป็นผู้สิ้นกามและภพ เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดในโลกนี้ละตัณหาได้แล้ว ออกบวชไม่มีเย่าเรือนเป็นผู้สิ้นตัณหาและภพ เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดละกิเลสเครื่องประกอบอันเป็นของมนุษย์ ล่วงกิเลสเครื่องประกอบอันเป็นของทิพย์ได้ ปราศจากกิเลสเครื่องประกอบทั้งปวงได้ เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ เราเรียกผู้ละความยินดี และความไม่ยินดีได้ เป็นผู้เย็น ไม่มีอุปธิ ครอบงำโลกทั้งปวงได้ ผู้แกล้วกล้าว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดรู้จุติและอุปบัติของสัตว์ทั้งหลายโดยประการทั้งปวง เราเรียกผู้นั้นซึ่งไม่ติดข้อง ไปดี รู้แล้วว่า เป็นพราหมณ์ เทวดา คนธรรพ์ และหมู่มนุษย์ไม่รู้คติของผู้ใด เราเรียกผู้นั้น ซึ่งมีอาสวะสิ้นแล้ว ผู้ไกลกิเลสว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดไม่มีความกังวลในอดีต อนาคต และปัจจุบัน เราเรียกผู้นั้น ซึ่งไม่มีความกังวล ไม่มีความยึดถือว่า เป็นพราหมณ์ เราเรียกบุคคลผู้องอาจ ประเสริฐ แกล้วกล้า แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ชนะมาร ไม่หวั่นไหว ล้างกิเลส ตรัสรู้แล้วว่า เป็นพราหมณ์ ผู้ใดรู้ปุพเพนิวาส ทั้งเห็นสวรรค์และอบาย และบรรลุความสิ้นไปแห่งชาติ หมดกิจแล้ว เพราะรู้ยิ่งเป็นมุนี เป็นผู้อยู่พรหมจรรย์จบสิ้นทั้งปวง เราเรียกผู้นั้นว่า เป็นพราหมณ์